เป็นแค่หน้าเบี้ยวจะเป็นอัมพฤกษ์ไหม
หมอคะคนไข้มีอาการหน้าเบี้ยวอะค่ะ มีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไหมคะ
หมออธิบายเป็น2อย่างมีทั้งมีและไม่มีเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วมีคนไข้อยู่คนหนึ่งชีวิตที่เขาใช้เนี่ยคือทำงานเป็นกะ สลับกลางคืนกลางวันบ้างแล้วก็ดื่มกาแฟ สูบบุหรี่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยเขามีโรคประจำตัวเป็นความดัน หมอก็เตือนเขาว่าวันนั้นอะรักษา Bell's palsy ให้เขาจนเขาหาย10 กว่าครั้งหายแล้วก็เตือนเขาบอกว่าระวังนะให้ดูแลร่างกายดีๆเพราะว่าถ้าเกิดมันมากกว่านี้มันอาจจะเป็นเส้นเลือดสมองได้ตัว Bell's palsy เนี่ยมันเป็นที่ปลายประสาท เวลาที่ร่างกายเราอ่อนแอไข้ปลายประสาทอักเสบหน้าเขาก็จะเริ่มเบี้ยวเหมือนที่เคยอธิบายไปวิดีโอก่อนๆนี่เราก็เตือนเขาเขาหายไป สัก7 ปีให้หลังหรือ8 ปีให้หลังหลังจากที่รักษาเรียบร้อยเนี่ยเขาโทรกลับมาหา ว่าหมออยู่ไหนครับผมอยากมาหาหมออะไรเงี้ยก็เลยถามว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าตอนนี้ผมเป็นอัมพฤกษ์เหมือนที่หมอเคยบอกผมว่าต้องระวังเขาก็มาด้วยอาการที่อ่อนแรงครึ่งซีกแต่สิ่งที่มันแย่ลงไปเลยก็คือตาเขาอะไปทำลายจอประสาทตาเส้นประสาทตามันกลายเป็นตาเขาเนี่ยมองไม่เห็นครึ่งหนึ่งเวลาเดินก็คือต้องใช้ตาอีกตาหนึ่งอะเดินแล้วก็เอียงอย่างเงี้ยเดิน Bell's palsy เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าร่างกายเราตอนเนี้ยภูมิมันเริ่ม ไม่ค่อยดีแล้วนะเพราะว่าเวลาไปประสาทอักเสบมันก็มีสาเหตุได้หลายๆอย่าง ก็เป็นข้อแนะนำว่าถ้ามันมีอาการอะไรพวกนี้รีบไปโรงพยาบาล เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูว่าแบบ แล้วมันแยกกันยังไงไออาการสองอาการเนี้ย